จากประสบการณ์ที่อยู่ร้านยา ก็มีคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านนะครับ เข้ามาสอบถามว่าให้ลูกทานอาหารเสริมตัวไหนดี ถึงทำให้ลูกเรียนหนังสือเก่ง ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ แต่ก่อนอื่นช่วยกด subscribe กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับอาหารเสริมตัวแรกที่ผมแนะนำนั่นก็คือน้ำมันปลา สูตรที่เน้น ดี เอช เอ หรือว่า ดี เอช เอ เพียวๆนะครับ เพื่อนๆทราบไหมครับว่าในสมองของคนเราเนี่ยประกอบไปด้วย ดี เอช เอ ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นจึงหมายความว่า ดี เอช เอ มีความสำคัญต่อสมอง ช่วยพัฒนาสมองและดวงตาของทารก และเด็กวัยเรียน ช่วยป้องกันโรคสมาธิสั้น สำหรับอาหารเสริมตัวที่สองที่แนะนำนั่นก็คือ lecithin เมื่อเรารับประทาน lecithin เข้าไป ร่างกายก็จะเปลี่ยน lecithin ไปเป็นโคลีน ซึ่งเซลล์ประสาทจะนำโคลีนที่ได้เนี่ยมาสังเคราะห์เป็นอะซิทิลโคลีน ซึ่งอะซิทิลโคลีนจะเป็นสารสื่อประสาท จะช่วยในการส่งข้อมูลระหว่างเซลล์สมอง นำคำสั่งจากเซลล์สมองไปยังอวัยวะต่างๆ ช่วยในการจดจำการเรียนรู้ ป้องกันโรคสมองเสื่อม ทำให้ไม่หลงลืมอะไรง่ายๆ ในหนึ่งวันควรรับประทานเลซิติน หนึ่งพันสองร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย กรัม สำหรับอาหารเสริมตัวที่สาม นั่นก็คือวิตามิน บี รวม ซึ่งวิตามิน บี หนึ่ง ช่วยในเรื่องของบำรุงสมองและเซลล์ประสาทให้แข็งแรง วิตามิน บี ห้า ช่วยสร้างโคเอนไซม์ที่ช่วยในการถ่ายทอดสัญญาณประสาท วิตามิน บี หก ช่วยในการเปลี่ยนทริปโตแฟนไปเป็นซีโรโทนิน ซึ่งซีโรโทนินน่ะจะเกี่ยวข้องกับอารมณ์และความนึกคิด วิตามิน บี สิบสอง ช่วยบำรุงเนื้อเยื่อประสาท และอาหารเสริมตัวที่สี่ นั่นก็คือแปะก๊วยหรือว่าจิงโกะ โดยที่แปะก๊วยจะช่วยป้องกันสมองจากการถูกทำลายจากอนุมูลอิสระ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงสมอง จริงๆแล้วถ้าเด็กไม่ได้เป็นโรคขาดสารอาหาร ก็ไม่จำเป็นต้องทานอาหารเสริมเหล่านี้ก็ได้ เพียงแต่ใส่ใจอาหารที่รับประทานมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น ดี เอช เอ ที่ได้จากปลาทะเล ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นปลาแซลมอน หรือว่าปลาทูน่าที่มีราคาสูงเสมอไป ปลาทูหรือว่าปลาทะเลบ้านเรา รวมทั้งปลาน้ำจืด อย่างเช่นปลาช่อน ปลาดุก ปลาตะเพียน ก็มี ดี เอช เอ เช่นเดียวกัน ไข่เป็ด หรือว่าไข่ไก่ นอกจากมี ดี เอช เอ แล้ว ก็ยังมีเลซิติน รวมทั้งวิตามิน บี รวมด้วย ผักใบเขียว รวมทั้งถั่วต่างๆ อย่างเช่นถั่วลิสง ถั่วเหลือง ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ก็จะมีวิตามิน บี รวมเช่นเดียวกัน หลักการง่ายๆ ที่จะทำให้สุขภาพดี ไม่ว่าจะเป็นสมอง หรือว่าอวัยวะอื่นๆ นั่นก็คือกินปลาเป็นหลัก กินผักเป็นพื้นนั่นเอง แต่การที่จะทำคะแนนสอบได้ดีนั้น ทานอาหารเสริมเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอนะครับ ต้องอ่านหนังสือด้วย หากเพื่อนๆชอบ หรือว่าถูกใจคลิปนี้ ช่วยกด subscribe กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ